เฮ้ย เดี๋ยวนี้หมีนี่แย่งงานเราไปเยอะนะเพื่อน รู้เปล่า
<chuckles>
ยังไงแล้วมึงจะไปทำอะไรกับหมี
เดี๋ยว
คือยังไง
ไม่ได้จะทำอะไรกับหมี
มึงทะเลาะกับหมีอย่างนี้เหรอ
ทะ เลาะกับเดี๋ยวเจอเดี๋ยวงานไหนเจอบัตเตอร์แบร์นะจะไปเฉดหัวสักทีหนึ่ง
เจอดราม่าอีกจนได้ค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มเจมีไนน์ นรวิชญ์ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะเคลียร์ประเด็นดราม่าวิจารณ์เรื่องการแสดงสีหน้าต่อหน้าแฟนๆในงานคอนเสิร์ตไป ซึ่งประเด็นนั้นเจ้าตัวก็ออกมาชี้แจง รับทราบเรื่องราวดราม่าและพร้อมจะปรับปรุงตัว แต่ล่าสุดก็ไม่วายเจอทัวร์ลงอีกครั้ง เมื่อล่าสุดมีผู้ใช้บัญชี X รายหนึ่งค่ะ ออกมาโพสต์ภาพคลิปเสียงของเจมีไนน์และเพื่อนนักแสดงคนอื่นๆที่ได้มาเปิด Voice พูดคุยกันถึงเรื่องซีรีส์ที่เจ้าตัวเล่น แต่ประเด็นดราม่านั้นเกิดเนื่องจากเจมีไนน์ได้มีการพูดถึงน้องหมีเนยหรือหมีมาสคอตที่กำลังฟีเวอร์และเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ จนมีแฟนๆติดตามอย่างมากมาย ในทำนองที่แซวเล่นกับเพื่อนๆ ซึ่งภายในคลิปที่ถูกอัดมาเผยแพร่นั้น ตอนเริ่มคลิปเป็นเสียงของเพื่อนนักแสดงที่ถามขึ้นมาว่าจะอิจฉาหมีทำไม ก่อนที่หนุ่มเจมีไนน์จะกล่าวว่า เดี๋ยวนี้หมีนี่แย่งงานเราไปเยอะนะเพื่อนรู้เปล่า เพื่อนนักแสดงท่านหนึ่งค่ะก็เลยตอบกลับไปว่า แล้วยังไงแล้วเองจะทำอะไรกับหมี ซึ่งทางด้านของหนุ่มเจมีไนน์ก็ตอบกลับไปอีกว่า ไม่ได้จะทำอะไรกับหมี เดี๋ยวงานไหนเจอบัตเทอร์แบร์นะ จะเฉดหัวให้สักทีนึง
เอาชนะบัตเตอร์แบร์
มึงจะอิจฉาหมีทำไมมึงจะอิจฉาหมีทำเพื่อ
<chuckles> หาหมี
เอ้า
ขอร้อง
เฮ้ย เดี๋ยวนี้หมีนี่แย่งงานเราไปเยอะนะเพื่อน รู้เปล่า
ยังไงแล้วมึงจะไปทำอะไรกับหมี
เดี๋ยว
คือยังไง
ไม่ได้จะทำอะไรกับหมี
มึงทะเลาะกับหมีอย่างนี้เหรอ
ทะเลาะกับเดี๋ยวเจอเดี๋ยวงานไหนเจอบัตเตอร์แบร์นะจะไปเฉดหัวสักทีหนึ่ง
ทั้งนี้หนุ่มเจมีไนน์ก็ยังได้พูดคล้ายกับว่ารู้จักคนที่อยู่ในมาสคอตน้องหมีเนย โดยเขาได้กล่าวว่าคนที่อยู่ข้างในบัตเทอร์แบร์เคยเรียนแฮโร่มาก่อน เขาเป็นรุ่นพี่ผม พอดีผมรู้เยอะไง
มึงรู้เปล่าเปิดมาบัตเตอร์แบร์เขาไม่ใช่คนหรือเปล่า
เฮ้ยบัตเตอร์แบร์นี่คนที่อยู่ข้างในเรียนแฮโร่นะเว้ย
เขาเป็นเนยเขาเป็นเนย
หืม
ผิดมันเป็นคน
ไม่
อ๋อ
คนที่อยู่ในบัตเตอร์แบร์คือคนที่เรียนแฮโร่มาก่อน เรียนเป็นรุ่น่พี่ผม
ไม่ใช คุณอย่าไป
เอ้า
พูดด้วยไม่ได้แล้ว
พอดีผมรู้เยอะไงขอโทษที
ในนั้นมันไม่ใช่
และจากคำพูดทั้งหมดนี้เองค่ะทำให้หนุ่มเจมีไนน์ถูกทัวร์ลงในทันที โดยมีแฟนๆของน้องหมีเนยเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงการกระทำของหนุ่มเจมีไนน์ในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก โดยบางรายค่ะกล่าวว่าอีกแล้วเหรอศิลปินนี้อีกแล้วเหรอ ที่โดนแย่งงานเพราะน้องเนยตั้งใจ entertain แฟนคลับทุกคนที่ไปรอหรือเปล่า ขนาดงานฟรีนะ ไม่เหมือนบางคนเสียตังค์เข้าไปแล้ว ยังมัวแต่เล่นไม่สนใจแฟนคลับ เฉดหัวคือตลกกี่โมง มีทุกอย่างยกเว้นมารยาทจริงๆ ไม่อินไม่ผิด แต่อย่ามาพูดจาเหมือนดูถูกความพยายามของเขา เขาก็ทำงานเหนื่อยไม่ต่างจากคุณเลย ร้อนก็ร้อน เพื่อให้ทุกคนมีรอยยิ้ม เฉดหัวอะไรก่อน งงไปหมด คำพูดเหมือนพูดเล่น แต่ลองคิดถ้าเป็นคนอื่นมาพูดถึงตัวเองแบบนี้บ้าง จะพอใจไหม เห็นว่าเป็นมาสคอตเลยพูดแบบไหนก็ได้เหรอนี้ รู้ป่ะทุกวันนี้เราโดนแย่งงานนะ ถ้าเจอจะเฉดหัวให้ ใครฟังเฉยๆก็ช่าง แต่เราฟังแล้วเอะสุดๆ มันเป็นคำพูดที่น่าพูดจริงๆหรอ คนไม่อินมันมีเข้าใจ แต่การพูดแบบนี้มันดูไม่ให้เกียรติคนทำงาน ถ้าเอาความจริงมาพูดคนข้างในเขาก็ทำงานของเขาไหมอะหน้าที่ที่เขาไม่ขาดตกบกพร่องด้วยซ้ำ อยากให้ระวังคำพูดนิดนึง อย่าลืมว่าตัวเองเป็นดารา และสิ่งที่กำลังพูดใน space คือการไม่ให้เกียรติบุคคลที่ 3 ที่ทำอาชีพมาสคอตเลย ควร respect เขาในฐานะศิลปินคนหนึ่งเหมือนกัน เพราะการให้เกียรติกันคือสิ่งที่ทุกคนควรมี และไหนจะพูดเชิงเปิดเผยคนข้างในอีก คำถามคือเขาอนุญาตให้เปิดไหม หรือบางรายก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า เข้าใจว่าอาจจะรู้จักคนข้างใน จะโชว์ไหมยังไง ว่าฉันคนนี้เป็นผู้รู้ว่าข้างในหมีนี้เป็นใคร แล้วไงต่อเขามีสัญญากับทางแบรนด์ไหม อันนี้รู้ด้วยหรือเปล่า แล้วถ้าพูดออกมาแบบนี้ผิดสัญญาเขาฟ้องขึ้นมา ทางศิลปินก็อย่ามีแต่ปาก ต้องมีเงินด้วยช่วยคนที่รู้จักจ่ายให้แบรนด์เขาด้วยนะ 1. เพื่อนพยายามเบรกแล้ว แต่น้องยังพยายามจะเปิดเผยว่าเรียนที่เดียวกัน พยายามพูดชื่อสถาบันและย้ำถึง 2 รอบ กฎสากลของมาสคอตก็คือห้ามเปิดเผย ให้คนอื่นรู้ มันเป็นความลับทางการค้าของเขาด้วยซ้ำ 2. Make fun เข้าใจว่ารู้จักกันไม่ได้มีเจตนาร้าย แต่เรื่องตลกของเรามันไม่ได้ตลกกับทุกคน บางคนบอกแค่ขำๆ ก็อยากให้ลองแทนชื่อเมนตัวเองลงไปในประโยคนั้นดู คนเฉยๆก็คงมี แต่ถ้ามีคนที่เขารู้สึกแย่ก็ไม่ต้องไปบอกเขาว่าคิดมาก แต่ต้องไม่ได้ ชุดคำพูดนี้มันไม่ควรใช้พูดถึงใครอยู่แล้ว ทั้งเฉดหัวและไปบอกว่าเขาแย่งงาน เรียกได้ว่ายังมีอีกหลายคอมเมนต์ที่ทัวร์ลงหนุ่มเจมีไนน์สนาน แต่ในขณะที่ดราม่ากำลังร้อนระอุอยู่นี้ค่ะ ทางด้านนักแสดงหนุ่มอย่างเจมีไนน์ก็ได้เห็นถึงประเด็นดังกล่าว พร้อมกับออกมาชี้แจงและขอโทษผ่านทาง X ในทันที โดยเขาได้ระบุว่า ผมได้รับทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วครับ ต้องขอโทษทุกคนมากๆที่การสื่อสารของผม ไปกระทบกระเทือนจิตใจใครหลายๆคน ผมไม่มีเจตนาไม่ดีต่อน้องหมีเนยเลยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจเลยจริงๆ การใช้คำพูดของผมไม่แน่ใจว่าใช้ถูกหรือเปล่า ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามผลงานของน้องหมีเนยเหมือนกันครับ ผมขอโทษจากใจจริงๆนะครับ ยอมรับผิดจริงๆครับ ต่อไปนี้ผมจะรอบคอบระมัดระวังคำพูดมากกว่าเดิม ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครับ ขอบคุณทุกคนที่ตักเตือนผมนะครับ พร้อมรับฟังเสมอครับ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนๆ และชาวเน็ตหลายคนเข้ามาตักเตือนถึงความผิดพลาด พร้อมกับให้กำลังใจ และหวังว่าหนุ่มเจมีไนน์จะแก้ไข และเรียนรู้สิ่งที่ทำผิดในครั้งนี้ไปด้วยเช่นกันค่ะ